คนที่เจอในหนองละหองหนองเจ็บพอไอ้นี่
เอาน้องเจ็บมั้งลูก
เอ้ย
เอออันนี้อันนี้อ่ะมาไม่ดึงออกเลยอันนี้ยกเลยนี่ มาดูตัวเดี๋ยวถ้ามันตัวตัวถึงน้องจะเจ็บนะคะเดี๋ยวไอ้เมย์ไอ้เมย์ช่วยติดก่อนถึงเดี๋ยวเมย์บอกว่าหนึ่งสองสามนะ
มีคุณแม่ท่านหนึ่งค่ะเขาสงสัยนะคะว่าเอ๊ะทำไมจู่ๆเนี่ยลูกตัวเองไข้ขึ้นโดยที่ไม่รู้สาเหตุแต่พอไปสังเกตที่ตาของน้องค่ะโหคุณผู้ชมหัวอกคนเป็นแม่นะเห็นแล้วก็ตกใจเลยค่ะเรียกได้ว่าเรื่องนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าเห็นใจมากๆเลยค่ะเพราะว่ามีคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะเขาออกมาโพสต์คลิปลงใน TikTok ค่ะอยากจะให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับหลายๆคนที่เลี้ยงสุนัขหรือว่าแบบว่าช่วยดูลูกนะคะว่าเอ๊ะทำไมถึงแบบเกิดอาการแบบนี้คือลูกสาวเขาเนี่ยไข้ขึ้นโดยที่ไม่รู้สาเหตุค่ะแล้วพอสังเกตเข้าไปเห็นสิ่งผิดปกติอยู่ที่บริเวณหัวตาของลูกเป็นยังไงไปชมคลิปนี้กันค่ะ
อะไรลุดมาเออลุดมาแล้วตัวเดี๋ยวมันถ้ามันเข้าในตาตัวเดี๋ยวมันเลือดออกเชื่อแม่ ไม่ต้องไปโรงพยาบาลเลยแม่ทำไมเองค่ะ น้องอย่าปลักมือเลยแม่เอาไม่ได้มาเนเดี๋ยวน้องอย่าปลักมือแม่ ยกเลยยก อืม
โอเคไหม
อืม
โอเคไหมโอเค
ออกแล้วลูกออกแล้ว
โอเค
โอ้โหเจ็บเจ็บ
เนี่ยค่ะโดยจากในคลิปนะคะก็จะเห็นได้ว่าบริเวณหัวตาของหนูน้อยเนี่ยจะมีเห็บตัวเล็กๆอ่ะเกาะอยู่ค่ะที่หัวตาซึ่งน้องเนี่ยเขาบอกแม่นะคะว่าอย่าทำเจ็บนะคือด้วยความที่น้องก็เจ็บด้วยนะคะคุณแม่เขาก็เลยปลอบว่าถ้าดึงออกเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะเห็นตอนแรกเนี่ยเขาคุณแม่เขาบอกว่าคิดว่าขี้ตาแล้วหนูน้อยเขาบอกว่าเอ้ยหนูเจ็บหนูเจ็บเพราะไอเนี่ยเจ็บเพราะไอเนี่ยน้องก็ชี้ชี้ไปนะคะแม่จึงตอบกลับไปว่าต้องดึงออกนะเดี๋ยวถ้ามันตัวโตเนี่ยน้องจะเจ็บนะคะคุณแม่เขาก็พยายามจะพูดให้น้องยอมนะคะหลังจากนั้นค่ะคุณแม่ก็ได้มีการใช้แบบว่าทิชชู่คุณผู้ชมค่ะซับน้ำตาของคุณลูกค่ะพร้อมกับจับไอ้เจ้าเห็บตัวดังกล่าวเนี่ยออกมาแต่ค่อนข้างที่จะลำบากพอสมควรนะคะเพราะเห็บมันก็ตัวเล็กคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ยิ่งพยายามดึงออกอ่ะมันก็ยิ่งเจ็บนะคะลูกก็เจ็บด้วยน้องน้ำตาไหลออกมาร้องไห้เลยสุดท้ายในที่สุดค่ะดึงออกได้สำเร็จนะคะทางนี้ค่ะหลังจากคลิปดังกล่าวเนี่ยถูกแชร์ออกไปชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์ค่ะเรียกได้ว่าคอมเมนต์กันเยอะเลยค่ะหลายคนเห็นแล้วรู้สึกสงสารน้องมากๆนะคะแล้วก็เอ็นดูในความน่ารักแล้วก็เชื่อฟังคุณแม่แม้ว่าน้องเองจะต้องทนเจ็บปวดก็ตามค่ะโหเห็นจากสีหน้าน้องแล้วก็น้ำตาของน้องเนี่ยคงจะทรมานมากๆเลยนะคะทั้งเจ็บทั้งคันเลยละค่ะ